นี่คือผึ้งผึ้งมิ้มข้างฝั่งแม่น้ำมูลนะคะ ทุกคนรังใหญ่มากเลยนี่ นี่เห็นไหมคะนี่ นายพรานเท่กำลังเอาอยู่นะคะ นี่เราจะซูมเข้าไปให้ดูนะ อึบอึบอึบ โอ้ รังใหญ่มากเลยทุกคน ให้นายพรานเท่เอาออกมาให้ดู ออกมาแล้วนะคะ ทุกคนนายพรานเท่ ตัดแล้ว มิ้มรังใหญ่นะคะ อยู่ข้างฝั่งแม่น้ำมูลนะคะ ช็อตเด็ดเลยนี่ รังใหญ่มากด้วย นี่มาแล้วทุกคนมาแล้ว มามาเดี๋ยวตากล้องรับนะ นี่โอ้หัวแหว่งไปหน่อยนึงนะ
โหแว่งนะ
โอ้ เอา ถือ
เดี๋ยวก่อน
โชว์โชว์ผึ้งหน่อยไหน เออ นั่นแหละเขย่าเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจ๊ะ กดติดตามให้พวกเราด้วยจ้า เป็นกำลังใจพวกเรานะคะนายพรานหามิ้ม สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเรา เอาผึ้งมิ้มรังใหญ่ลงตะกร้าก่อนนะคะ